สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ งานคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวเมื่อคืนที่ผ่านมา ไม่มีใครรู้เลยว่าน้องต้นข้าวมีอาการปวดท้องแบบผู้หญิง จนน้องต้นข้าวได้แสดงคอนเสิร์ตจบ และก็ได้เดินลงเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นทางทีมงานก็ได้พาน้องต้นข้าวไปส่งที่โรงพยาบาล เพื่อรักษาอาการปวดท้อง และเพื่อเป็นการไม่ให้ FC พ่อๆแม่ๆเป็นห่วงอาการปวดท้องของน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวนะคะ จึงได้โพสต์อัปเดตอาการล่าสุดด้วยว่า หนูมีอาการปวดท้องเฉพาะสุภาพสตรีค่ะ ได้รับประทานยา พักสักครู่หนึ่งแล้ว อาการก็ค่อยๆดีขึ้น หนูต้องขอขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆแฟนเพลงสำหรับทุกๆความห่วงใย และกำลังใจที่ส่งให้หนูนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าภาพทั้งสองงาน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ๆชาวเมืองกาญจน์บ้านเรา ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ๆชาวบางบัวทอง นนทบุรี และก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ๆจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาไกลเพื่อเป็นกำลังใจให้หนู สนับสนุนหนูหน้าเวที บริษัทฮีโน่กาญจนบุรี จำกัด และเวทีเทศบาลบางคูรัฐ นนทบุรี ขอบคุณที่มาร่วมสนุก รับชม และรับฟังหนูมอบเสียงเพลงค่ะ ขอขอบพระคุณไปยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศไทย และในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกที่ได้ติดตามและ support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นช่อง Official ของหนู และก็ช่องทางอื่น ๆ ด้วยนะคะ และพอทุกคน FC พ่อพ่อแม่แม่ๆหลาย ๆ ท่าน ต่างได้เห็นโพสต์อัปเดตอาการของน้องต้นข้าวว่าดีขึ้นแล้วทำเอา FC หลาย ๆ ท่านเข้ามาส่งกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวอย่างมากมายเลยนะคะ บางท่านถึงกับบอกว่า โอเค นอนไม่หลับเลย รอฟังข่าวจากลูกสาว ว่าเป็นอะไร รู้แล้วก็สบายใจขึ้นมาหน่อย คิดอยู่นะว่าน่าจะเป็นโรคของสุภาพสตรี โอเค ค่อยหายห่วงหน่อย ขอให้หายไวๆนะลูก และก็คอมเมนต์นี้นะคะ โอเค หายห่วง นอนหลับหลับตื่นตื่นๆ ด้วยความเป็นห่วงลูกสาว และนอกจากน้องต้นข้าวจะเป็นโรคเฉพาะของผู้หญิงแล้ว น้องต้นข้าวยังมีไข้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นไข้ทับฤดูอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม แต่ด้วยความเป็นศิลปินมืออาชีพ และด้วยความรักความเมตตาจาก FC พ่อพ่อแม่แม่ๆรวมถึงมี FC พ่อพ่อแม่แม่ๆมารอน้องต้นข้าวอยู่หน้าเวทีเยอะมากๆ แต่ด้วยความมีสปิริตในตัวของศิลปินของน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวได้ใช้ความอดทนอดกลั้นในความเจ็บปวดทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดต่อไป จนจบการแสดงคอนเสิร์ตทั้งสองงานเลยนะคะ ซึ่งงานเมื่อคืนที่ผ่านมา แอดเห็นความมีสปิริตในตัวของลูกสาวต้นข้าวมากๆเลยนะคะ น้องมีความเป็นหัวหน้าต้นข้าวได้สูงจริงๆ พอร้องเล่นเต้นเพลงอย่างสนุกสนานกับพ่อๆแม่ๆบนเวที ไม่ว่า FC จะขอเพลงอะไร จะหยอดตู้เพลงอะไร น้องต้นข้าวก็ร้องให้ตามคำขอ น้องเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นการทำงานแบบมืออาชีพมากๆ ก่อนที่น้องจะลงจากเวที แล้วก็วิ่งขึ้นรถไปโรงพยาบาล แอดกราบหัวใจของน้องต้นข้าวเลยค่ะ เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งมากๆ นี่ก็คงเป็นอีกบททดสอบหนึ่งนะคะ ที่ทำให้น้องต้นข้าวแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ไม่มีอะไรมาต้านทานน้องได้อีกแล้ว ถึงแม้ว่าน้องต้นข้าวจะไม่สบาย เจ็บปวดท้องอยู่ แต่น้องก็ทำเพื่อ FC พ่อพ่อแม่แม่ที่รักของหนู และแอดก็มองว่าจากประสบการณ์ชีวิตของน้องต้นข้าวที่ผ่านมา ตั้งแต่ 5 ขวบ น้องก็จับไมค์ร้องเพลงแล้ว และก็ยังร้องเพลงเปิดหมวกหารายได้ช่วยคุณย่านีอีกด้วย น้องผ่านความลำบากมามาก และน้องก็ได้ผ่านการฝึกฝนความอดทนมาอย่างยาวนาน มันจึงทำให้น้องต้นข้าวตกผลึกในเรื่องความอดทนอดกลั้น น้องต้นข้าวไม่มีความอ่อนไหว แม้จะเจออุปสรรคครั้งใหญ่ในชีวิต น้องก็ได้แสดง The Show Must Go On จนจบงานเลยค่ะ และแอดเห็นน้องต้นข้าวแบบนี้หายห่วงในหลายๆเรื่องเลยค่ะ นี่คงเป็นก้าวแรกของน้องต้นข้าว ที่น้องจะก้าวข้ามไปเป็นครูเพลงในยุคของน้องเองได้ และหลังจากที่น้องต้นข้าวได้โพสต์อัปเดตอาการแล้วนะคะ ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะคะว่า น้องเป็นวันนั้นของเดือน ผู้ใหญ่บางคนปวดท้องแทบทนไม่ไหว นอนปวดท้องอยู่บ้านแล้ว โรคนี้ผู้หญิงทุกคนเข้าใจดี น้องต้นข้าวยืนร้องเพลงบนเวทีทั้งสองงาน ใช้เวลานานมาก แต่น้องก็มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง และมอบเสียงเพลงอันไพเราะ มอบความสุขให้กับพ่อๆแม่ๆหน้าเวที และก็ทางบ้านอย่างเต็มที่เลยค่ะ ขอนับถือและก็ชื่นชมน้องอายุ 13 คนนี้มากๆเลยค่ะ และก็คอมเมนต์นี้นะคะ น้ำตาจะไหลสงสารลูกสาวต้นข้าวมาก และก็คอมเมนต์นี้นะคะ และน้องคิดว่าทนไหว บอกจะขอถ่ายรูปกับพ่อๆแม่ๆ FC แต่ก็ทนไม่ไหวต้องรีบไปโรงพยาบาล ต้องขอโทษแทนน้องต้นข้าวด้วยครับ และก็คอมเมนต์นี้นะคะ ยอมใจน้องเลย มืออาชีพจริงๆ ถ้าเป็นทหารก็ต้องบอกว่า ยอมตุ๋ยคาสนามรบ งานนี้ได้ใจพ่อๆ แม่ๆ FC เต็มๆ อีกแล้ว ทุกคนส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวด้วยนะคะ คนเก่ง และแอดก็ขอส่งกำลังใจให้กับน้องต้นข้าว หายจากอาการปวดท้องไวๆ นะคะ และแอดก็จะพาคุณผู้ชมมาดูบทเพลงที่น้องต้นข้าวได้ร้องไว้ในวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ณ เทศบาลบางคูรัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีกันนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ น้องต้นข้าวได้ร้องไปถึง 19 เพลงกันเลยนะคะคุณผู้ชม เริ่มจากเพลงแรกกันก่อนเลย เพลงที่ 1 นะคะ เป็นเพลงล้นเกล้าเผ่าไทย เพลงที่ 2 เป็นเพลงดาวเรืองดาวโรย 3 นักร้องบ้านนอก 4 ละครชีวิต และก็เพลงที่ 5 นะคะ เป็นเพลงสุดแค้นแสนรัก เพลงที่ 6 สาว AM เพลงที่ 7 อนิจจาทิงเจอ เพลงที่ 8 ฉันเปล่านะเขามาเอง เพลงที่ 9 แฟนพุ่มพวง เพลงที่ 10 คนดังลืมหลังควาย และก็เพลงที่ 11 อยากเจอคนจริงใจ เพลงที่ 12 ทาแป้งรอ เพลงที่ 13 ส่งแฟนขึ้นรถไฟ เพลงที่ 14 เพลงดอกจำปา เพลงที่ 15 รอเพราะรัก เพลงที่ 16 พ่อเนื้อทอง เพลงที่ 17 ธาตุมนต์คนดี เพลงที่ 18 ยอยศพระลอ เพลงที่ 19 ขอบคุณแฟนเพลง และจากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งฝากถึงพ่อก๊อฟด้วยนะคะว่า ใจหายกับเรื่องของน้องที่ป่วยกระทันหัน น้องเก็บอาการสุดๆ สุดท้ายต้องไปโรงพยาบาล อยากบอกพ่อก๊อฟว่า ตอนจอดรถต้องกลับรถไว้ก่อนทุกครั้ง เพื่อความพร้อมในการออกฉุกเฉิน ไม่ต้องถอยออกแบบนี้ เสี้ยววินาทีมันเป็นไปได้หมด สุดท้ายนี้ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรง และแอดก็ขอส่งกำลังใจให้กับน้องต้นข้าว หายจากอาการปวดท้องไวๆ นะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ